สวัสดีครับสวัสดีครับเขี่ยกองประคองชีพเด้อพี่น้องมาเด้อกองนี้เหมือนเดิม วันนี้ผมไม่ได้ไปสนาม มาตรง เส้นหนองยายบูก่อนจะถึงโรงแรมบาโคนี่ นะครับมาเลยนะครับนี่ทางนี่แหละ นี่ร้าน ขายไม่แพงนะท่านผู้ชมนะครับมาใช้วิชากันเอาเองผมดูแล้วผม ไม่ได้มาอุดหนุนนานแล้วนี่ผ้าแดงๆเนี่ยมาวัดดวงเท่านั้นแหละไม่มีเปิดโทรศัพท์ องค์นี้ผมก็ไม่ทราบนะนี่แต่ว่าหนักดีเหลือเกินนี่ เนี่ยซื้อมาแล้วนะครับ ซื้อมาแล้วมาตอนนี้เลยนะเดี๋ยวผมลงคลิปเลยเร่งด่วนเลยนะโอเค หนึ่งละ อันนี้ก็พระสมเด็จเก่าแล้วครับแต่ว่าไม่ทราบที่นะครับด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ นี่เผื่อเขา แบบนี้บางทีคนเขาชอบวัดดวงผมเอาไปเนี่ยอันนี้ เป็นอะไรเป็นคล้ายๆแพะนะ เป็นคล้ายๆแพะแต่ว่าเป็นโลหะนะไม่ใช่ผงนะเนี่ยโลหะดำเมี่ยมเลยเนี่ยใครรู้ที่เนี่ย นะครับอันนี้ใครรู้ที่เนี่ยนะครับ ไม่ค่อยเจอนะแบบนี้นะ ต่อไป นี่พระรอดนะนี่พระรอดแต่ว่าไม่รู้ว่าปีไหนแหละนะเก่าเหลือเกิน นี่เคลียร์ใหม่ๆสดๆให้ท่านผู้ชมดูเลยนี่ ก็มาดูกันเอาเองเลยพี่น้องเด้อนะครับ เล่นพระก็ต้องอย่างว่าแหละนะครับไม่รู้ก็เช่าได้ขอให้มีตังค์ <laughs> สอบถามเจ้าของก่อนเท่านั้นแหละนะครับท่านผู้ชม ไม่คิดมากเล่นพระสนุกสนานไปอันนี้ผมจ่ายเงินหมดแล้วนะชุดนี้นะชุดที่ผมจ่ายแล้ว อันนี้เหรียญ แท้แน่นอนเหรียญเนี่ยไม่ต้องห่วงผมอยู่แล้วนะครับ อันนี้เหรียญในหลวงปู่เฮียงวัดป่าแต่ว่าผมไม่รู้ปีไหนนะไม่รู้ทันหรือเปล่าเพราะว่าสึกหมดแล้วนะ อันนี้แท้แน่นอน อันนี้ทีเด็ดเลยเนี่ย แต่ว่าผมไม่รู้ว่าทันหรือไม่รู้ว่าทันหรือเปล่าหรืออะไรนะผมยังไม่ได้เปิดโทรศัพท์ดูนะเดี๋ยวอัดคลิปเสร็จนี่ผมจะเปิดดูว่าใช่หรือเปล่านะ แต่ดู basic ก็โอเคเลยนะดู basic ผมก็ชอบเลยแต่ไม่รู้จะทันหรือเปล่า นะครับถ้าจะให้ 100% ก็ต้องเปิดโทรศัพท์นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม พอดีไอ้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวผมจะได้นี่ชัดแล้ว นะครับมานี่แหละครับมีหลายกองอันนี้นี่1ตู้อันนี้2ตู้นะครับ แล้วก็จะมาทางนู้นอีกกองหนึ่งพระสมเด็จเพียบเลยฝั่งนู้นนะครับมีเยอะนะครับมาได้เลยนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นไอ้หลวงพ่อหอมเดี๋ยวผมไปดูอีกรอบหนึ่งว่าเป็นรุ่นไหนแท้หรือเปล่าแต่เราดูได้แค่เบสิกนะ เห็นขอบตัดดีๆก็โอเคนะซื้อเลยนะครับ นี่เจาะทีเดียวนะ นี่โอเคนะครับนี่แบบนี้แหละนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับมา ต่อไปอันนี้ อ๋อนี่ดูแล้วอันนี้แปลกๆนะพิมพ์เนี้ยนะครับเป็นพระคล้ายๆเนื้อดินแต่เบาหวิวเลย แปลกๆพิมพ์แบบนี้นะผมก็ไม่ค่อยเจอเหมือนกัน ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับนี่แบบนี้แหละนะนี่แบบนี้นะครับพยายามถือผ้าให้นิ่งๆไว้นะ รายการต่อไปนะครับ รายการต่อไปเหรียญหลวงปู่แหวนหลังผ้าปิดตานี้น่าจะเป็นพิมพ์เล็กนะ เนี่ยผมยกขึ้นนี่อย่างนี้เห็นไหมครับพอยกขึ้นนี่ชัดเลย อันนี้น่าจะเป็นพิมพ์เล็กนะครับ ถ้าใครชอบสำหรับคนชอบ ลักษณะคลาสสิกนี่ไม่ควรพลาดนะอันนี้ผมดูแท้นะ แต่ว่าผมไปดูอีกรอบหนึ่งก่อนนะครับนี่คือฟังหูไว้หูอยู่หน้างานอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วต้องไปดูให้ 100% ก่อนนะครับ อันนี้จ่ายเงินแล้วแต่ว่าอันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะ หลวงปู่แหวนสุกินโนลักษณะห่มคลุมแล้วก็หลังผ้าปิดตานี่ไม่มีไม่กี่เหรียญนะถ้าใครชอบสายเหรียญหลวงปู่แหวนก็โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายเหนือเหมือนกันนี้ก็แท้อยู่นะ อันนี้ก็แท้แต่ว่าเราก็กะราคาตัวเลขเอาเนาะท่านผู้ชมคลาสสิกดี อันนี้เป็นลักษณะงานเรียบร้อยนะงานแบบนี้งานกองกระสาบสร้างนะครับนี่แบบนี้เลยปี20นะครับ ขนาดไม่ใหญ่มากนะท่านผู้ชมนะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับนี่มาจากนี่แหละนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ไม่ทราบได้ว่าเกจิองค์ไหนเสกบ้างนะเดี๋ยวผมไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับนี่ อันนี้แท้แน่นอนนะครับจังหวัดกาญจนบุรี หลวงปู่หลิวเสกบ้างไหมเนาะกาญจนบุรีนี่เนาะ นะครับโอเคท่านผู้ชมนะครับ นี่โอเคนะครับชุดนี้จ่ายแล้วเดี๋ยวผมเอาถุงมาใส่ก่อนนะครับนี่ นี่ทีเด็ดอยู่นี่ทันไหมเอ่ยเหรียญนี้ทันไหม ที่ผมพูดไปก็เพราะว่าผมไม่ได้เปิดโทรศัพท์ดูนะเดี๋ยวดูก่อนว่าทันไหมแต่เรื่องแท้แท้แน่นอนละเหรียญนี้สึกหมดแล้วนะครับ ถ้าเป็นพระปิดตานี่ หลายหลายหมื่นเป็นแสนนะท่านผู้ชมนะ ถ้าเป็นพระปิดตาหลายหลายหมื่นเป็นแสนก็แล้วกันนะครับนี่นะ นี่แต่ว่าเหรียญลักษณะนี้ไม่ใหญ่มากลักษณะนี่มีตรงหูเหรียญนี่น่าจะโดนสอยไปแล้วนะครับแต่ว่าไม่รู้ปีไหนนะดูอีกรอบนึงนะครับ โอเคนะครับอันนี้หนักนะ มีลูกค้ามาวัดดวงผมก็หลายท่านเหมือนกันนะวัดดวงไปก็ตามกติกา ถ้าวัดดวงนี่ผมไม่ส่งภาพเพิ่มเติมให้ใครอยู่แล้วนะ แค่แคปภาพว่าอยู่ไหมเท่าไหร่ก็จบแล้วที่เหลือผมก็ส่งให้นะจบง่ายๆอย่างนี้ผมก็ตอบเร็ว ต่อไปมาดูในกองก็แล้วกันนะ นี่มาได้เลยเด้อพี่น้องนะครับ นี่ครับ นี่ก็ร้านแถวนี้ก็เป็นร้านป่ารัดถามได้เลยว่าอยู่ตรงไหน มีพระมาเข้าทุกวันนะพระกองพระอะไรเจ๊เขาก็นั่งอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวด ดูอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับดูอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ พระสมเด็จเยอะเลยนะมีนับมีน็อกกันเนี่ย พระสมเด็จนะครับ อันนี้ใครเอ่ยนะครับ อ๋ออันนี้ผมไม่ทราบอันเนี้ยอันนี้เนื้อหาดีมากอันเนี้ยอยู่นานไม่ได้เดี๋ยวจะเสียเงินอีก เอ้ยนะครับคลาสสิกเลย ป๋าขายหมดแล้วป๋าบอกผมไปขายเมื่อวานนี้ <laughs> ผมไปขายเมื่อวานนี้ไม่นั่นเลยโอ้โหนี่ พระสมเด็จองค์นี้ตามซื้อกันเองนะผมไม่ได้ซื้อไป ยังไม่ใช่สูตรผมดูนะครับนี่
แต่อันนี้หน้าพาดี
โอ้โหหน้าพัดดีเลยเนี่ยนะ อันนี้ก็โหลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนเพื่อนงง โอเคนะดูได้อีกนิดเดียวพอแล้วท่านมาดูเองก็แล้วกันเงินผมร่อยหรอแล้วผมจ่ายเงินหมดแล้ว ที่เหลือก็ไปกินข้าวมั่ง ที่เหลือไปกินข้าวมั่งโอเคนะท่านผู้ชมนะเขี่ยกองประคองชีพก็ ผมว่าเอาไว้แค่นี้พอแล้วมั้งเครื่องผมจะเต็มอยู่แล้วนะครับความจำจะเต็มแล้วพี่น้องนะครับ อันนี้ก็ลึกลับหน่อยนะลึกลับซับซ้อนนะครับ เฮียยาวขึ้นไปนู่นนะ <laughs> ผมจ่ายเงินหมดแล้ว เฮียบอกว่าขอส่องหน่อย <laughs> โอเคไม่เป็นไรนะครับโอเคมานี่แหละมีการซื้อขายกันทุกวันแหละนะพี่น้องนะครับพกเงินมาเยอะๆนะ <laughs> ไม่ได้ไปอุดหนุนกันนะครับใครมีวิชาก็เอาไปใครจะท่วมใครจะแล้งก็เรื่องของท่านก็แล้วกันนะครับ ท่านเนี่ยเช่าหลัก10หลักร้อยก็ไปขายเป็นแสนเป็นล้านก็ว่าไม่ว่ากันเนาะแล้วแต่วิชาใครโอเคนะครับท่านผู้ชม นี่โอเคนะสวัสดีสวีดัตนะครับโอเคครับสวัสดีครับ เฮงๆนะทุกท่านนะครับเฮงๆนะครับ โอ้นี่เป็นผ้าที่ไหนผมก็ไม่ทราบละอ่ะโอเคนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามนะพี่ๆเขาจะฟังเพลงกันแล้วต้องกราบขออภัยปิดเสียงอยู่นิดนึงนะครับขอโทษด้วยนะครับกราบสวัสดีครับ